เฮ้ย อ้าวอะไรวะปีก <laughs> สองอยู่นี่ อย่าปล่อยเพิ่งบอดเขาเลยจังหวะนี้ แน่แน่ตายอีกแล้วตายอีกแล้ว เนาะเปิดไปเลยเปิดไปก่อนเลยเพื่อนเฮ้ยจิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเมืองแมปนะเฮ้ยเมืองแมปเนี่ยเว้ยเฮ้ยสวยเลยสวยกูเลย เฮ้ยกูจะตายแล้วบักค่ายโลซัวตัวนี้ มาแล้วเพื่อนมาแล้วไมโนโทออกมาไปเนี่ยมายังไงน้องไมโนโทก็บ่รอดน้องไมโนโทก็แตก เอาไปแล้วฮาราวิ น่าน่านาน่ามาเฮียนาน่าเอานาน่าถึงเถอะ
Do you want to make friends with Nana?
สวยนั่นแหละนาน่า สุดท้ายก็ได้ดินฮีโร่นาน่านั่นเพื่อนเนาะ
Away.
กับสบายดีเพื่อนซ่าโมบายดิจันทุกคน เมื่อนี้เขาจะมาจับฮีโร่นาน่าให้เป็นเพื่อนเลยเบิ่งเนาะ เป็น ฮีโร่ตัวหนึ่งที่ว่าปรับลาเมดขึ้นเนาะเพื่อน พร้อมให้เป็นเริ่มใกล้มันไล่ทุกคนไปกันเลย โอเคเนาะทุกคนเนาะอยู่ในหน้าเริ่มเกมเนาะว่ามันยางเนาะเอ้ย คุณนายนาน่า ขาสั่นๆเนาะตรองตะแงตรองตะแงตรองตะแง <laughs> เฮ้ยซาเวียเทศกูหรอบ่เขามาเห็นกูเจ็บปอมึงเจ็บปึกกัน ถึงหมวกหน้าไปนอนเพื่อนเนาะ โอ้โหเฮี้ยงกันนั่นเพื่อนหน้านะเพื่อนมึงที่เคลียร์คลิปกดเร็ว
One for the little girl who lives down the lane.
เหลือใจจะได้กับบักฮาซาเวียตเนี่ย
Hi-ya!
โอ้โรเจอร์มาก นี่ไหลเซยเพื่อน <laughs> เฮ้ยมันก็สิเจ็บใจขนาดเนาะโรเจอร์เนาะอ้าวอ้าวอ้าวเจ็บตัวไปแล้ว เดี๋ยวไปหาลาดปลาปักโรเจอร์ดีป่าวะ บักม้าป่าเฮงซวย เดี๋ยวไปเบิ่งมันสองเบิ่งมัน เฮ้ย อ้าวอะไรวะปีก <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตั้งไหนมาตั้งไหนอันนี้เนาะโอ้ก็จะเหลือใจกันนะนกโรเจอร์เพื่อน <laughs> เฮ้ยเขาลาดเอาตัวนี้ไหลเนาะแล้วก็ไปลาดว่าหมวกมันไหลอีก <laughs> โอ้ แต่ว่ามันก็สิแขนขนาดนั้นเพื่อนเนาะเอามาสองยังเครื่องหลอดเครื่องหลอดแข้งน่าจะบอกใคร เขามาบับ ไม่เนาะเป็นตัวหนึ่งที่ว่าติดเมตาส่วนนี้เนาะ จะตายจะตายซาเบียสเขาไปเสียกันเพื่อนเขาไปเสีย เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังทันโซโกเฮ็ดหยังทันโซโกฮะ บักฮาซาเบียส เบิ่งมันไว้เบิ่งมันไว้ บอกมาไอ้ดีบอกเพื่อนโซ่จะไปไล่มันตกใจที่ว่า อ้าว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 เฮ็ดมันฮันโซเฮ็ดมัน ไม่หยังบ่ตายบ่ฮะ โอ้แย่ ซาเวียตนี้ไหลวะทุกคน เนี่ยมาเบิ่งเต่าดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวเนาะโรเจอร์เสียวาบหมวกเนาะ เหมือนกันเลยเนาะโรเจอร์เฮา
Hi-ya! Huh. Hi-ya!
นี่เดี๋ยวไปเบิ่งเล่นเทิงเนาะเพื่อนเนาะ เล่นเทิงนี่มีประเด็นเนาะพยายามแลนไล่เล่นไว้เนาะเพื่อนแต่ว่าต้นเกมเฮานี่หาคลิปหาเงินเว้ยโอ้โหจะตายวิจงเพื่อน เอามาสองอยู่นี่ อย่าปล่อยเพิ่งบอดเขาเลยจังหวะนี้เฮ้ยโรเจอร์มาแล้วโรเจอร์มาแล้วโรเจอร์มาเปิดแมวซะอีกเนาะจังหวะนี้ <laughs> เฮ้ย ของจริงของจริงไหลทั้งบัฟไหลทั้งคนมาเนี่ยนะ ถ้าว่ามันไล่ขาเนี่ยมันก็สิไล่ขาในเฮานะโรเจอร์เพื่อนเพราะว่ามันมีความเกลียดแค้นกับเฮาเลยเราต้องสร้างศัตรูไปหลายๆเพื่อน <laughs> ถ้าจะโคต้องสร้างศัตรูไว้หลายเพื่ออะไรขาเนาะเอาเจออีกแล้วเพื่อนโอ้โห สโลไว้จังหวะนี้ สูดไว้ก้อไว้ลุย เจ็บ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 หนักกว่านะลูกนี่นะ
Apple pies are the best
<laughs> โรเจอร์ ไม่ใช่เลยเพื่อนโรเจอร์นะไหลแล้วบ่บ้าม่วงนะ
Hi-ya!
สองมึงวับโรเจอร์ไอ้บ่เนาะ นะมันไหลตัวนี่ไปแล้วเพื่อน <laughs> มันจะไปทางไหนต่อเนี่ยมึงโรเจอร์นะ
Elves are so pretty, but Leonins are cute too.
มาหาดาบีตอนนั้นเพื่อนเนาะ พยายามป่วนให้หลายไปเด่นไว้ แน่แน่ตายอีกแล้วตายอีกแล้ว อย่าเฮ้ยปากกาโรเจอร์มาเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยจะมาขาฮันโซ่ห้องอีก เฮ้ยเกาอีกดิ ว่าจังไหนโรเจอร์ฮะว่าจังไหนลูกพี่ว่าจังไหนเหรอไล่สวมมันเคลื่อนมานี่ฮันโซ เอาว่า นาน่าโคตรเปรี้ยวเลยเพื่อน <laughs> เปรี้ยวจัดๆนาน่า วางแมวอะไรเฮ้ยเกือบตายเฮ้ย บักอันนั้น โรเจอร์สิตายแต่บักม้าเนาเนี่ย
Hang out in the moonlit forest.
เอามาเนาโอ้ยตายอีกแล้ว <laughs> ไรวะมานี่แล้วทุกคน <laughs> ว่าเป็นยังมาโรเจอร์เนี่ยมันยังมา มึงไปมากกับตาอีโตนเนาะ แต่ว่าใหญ่มันเกิดนั่นเพื่อนเนาะเป็นอีกเรื่องนึงเนาะ ตอนบ่เกิดนี่ตลกนั่นเพื่อนว่าตอนมันเกิดนี่ติเนาะ ไล่ขาห่อแบบ ปูยีปูย่ำมาขนาดนะถ้ามันเกินนะ ไม่จอกอไปโอ้โหพี่จงเขาพยายามนี่ปอบมันพยายามหมดกล้วยวันนั้นนี่จะบอกให้ อ้าวโอ้โห ก้อนมา เอาฟ้า จงเขาเห็ดแล้วเนาะนี่เอาไปจงเขาเห็ดแล้ว อย่างยังต่อยังไมโนโทก็ว่าไมโนโท มัวสัวเนาะตะลุมตุมเปะเนาะจังไว้เนาะลุมตุมเปะเนาะจังไว้เนาะโอ้โห กูจะตายเลยเว้ย โอ้โหกัดฟอฮะกัดฟอเออกัดฟอ บักม้าบ่มีเขียวมึงกัดกูโหลดกัดจังไรกูก็บ่เข้าหรอก <laughs> เฮ้ย เอามาโรเจอร์เฮ็ดหยังโรเจอร์เฮ็ดหยัง จะตายกูจะตายโอ้โหกูบ่ตายด้วยกูกลายเป็นแมวอีก มันไล่แล้วมึงบักโรเจอร์ เดี๋ยวขอกลับบ้านไปก่อนเพื่อนเนาะโอ้โหแย่แล้วเขากลายเป็นแมวเนี่ยนะ เฮ้ยเล่นลุมเว้ยเล่นลุมบวกกันแล้ว โอ้โหเอาฟ้ายกเลยเกมเนี้ย เฮ้ยบักโรเจอร์เลยขาไปแล้วตัวนึง มาบ่ นี่เนาะเปิดไปเลยเปิดไปก่อนเลยเพื่อน โอ้โหว่าตัวไรจะตายนะโอ้โหไปซอยกูนะเฮ้ยโอ้โหจะตายแล้วเพื่อน เอาเรื่องวะละวิ อุ้ยอุ้ยโรเจอร์โรเจอร์โรเจอร์
Mama told me not to judge others.
บ้ามึง เฮ้ยจิบหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยมึงแมปนะเฮ้ยมึงแมปนะเว้ยเฮ้ยสวยเลยสวยกูเลย แล้วกูจะตายแล้วบักค่ายโลซัวตัวนี้
Everything
เฮ้ยโอ้ ตายตายตายแท้ตายแท้ตายแท้งานนี่ตายแท้อ้าวตายมันอะไรตายเว้ยน้องตาย โอ้ เอาวิจงเอาวิจงจะตายเพื่อนเอาฟ้าไล่เนาะตอนนี้เนาะ มันทอมากแล้วเพื่อน นี่จะตายแล้วโอ้โห เฮ้ยทุบเฮ้ยหามึงเดือนน้อยเดียวนึงเพื่อนไม่โนทออันโซ อันมัน สวย เก็บเลยเก็บงานนั่นโซนี่อีเสียกูมาเองมาเนี่ยนะโอ้บักฮาไม่แก่แค้น <laughs> หมดตายนะฮะ โอ้อภิจงโอ้โห อภิจงเฮาตบมือให้เนี่ยทุกคนโหดเกิน อ้าว บักฮาอัลฟาเนี่ยก็เล่นเขาไม่ตายแบบจังสีได้บ่ <laughs> ตายแบบสลาดเนาะเขาเอิ่นมา <laughs> เขาเอิ่นว่ากัน เอาจังมึงระบุย เห็ดมันหันโซเห็ดมันเห็ดมัน แน่แน่แน่มึงไล่ยิงกูบ่เมื่อกี้นี่มึง <laughs> ยามึงน่ะกูเห็ดมึงเคลื่อนมึงเจ็บไปมึง เดี๋ยวเอาวาร์ปไฟตรงขามกันเนาะเพื่อนเนาะเฮ้ยกูขอวาร์ปม่วงหน่อยบ่ว่าเพื่อน ตีซอยนะ อ้าวบักฮามันโดนทอมาเอ้ยมันทุบ มันทุบมันพามันสิพาเอาติดระบำ เป็นระบำบัมบัมบระดำบัมบัมโอ้บ่ตายเพื่อนบ่ตาย เฮ้ยบักฮาอันนั้นมาแล้วบักโรเจอมาแล้วบักมาบ่า เฮ้ยว้ายเอาฟานเพื่อนด้วยเอ้ยมาตีล่างอันนั้นนะ
Ignoring me.
โอ้โห
Do you hate Nana?
ไล่บอกว่าขาว่ามึงถอยอีเสียถอยมา สวยเอ้ยอีเสียกู เป็นจังไหลเป็นจังไหลล่ะน้อเป็นจังไหลล่ะน้อลูกพี่ เอาเอ้ยมันไหวมันไหวไหวมันไหวเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีแก่แค้นเอ้ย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 กูบ่ตายเนี่ยเนี่ย หลอดหลอดเฮ้ยไปจงไหนมาถอยมาไปจงไหนมาถอยมา เออสวยสวยสวยตายแม่ตายแม่บ่ตายเพื่อนไม่โดนทอไหม โอ้เฮ็ดบุญอยู่วัดไรกับโหเนาะจังหวะได้ ว่าคานี่มาอีก เดี๋ยวรออันกันเพื่อนรออันก่อน
It's a day wasted if you don't cheer yourself up.
เอาไปจงเห็นมันในไปจง เบิดทางนี้แหละมึงเบิดทางนี้แหละมึงมาสลอสแลยังอยู่นี่มึง <laughs> เฮ้ยสาใจเว้ย
Elves are so pretty, but Leonins are cute too.
เป็นไอเทมเดียวโซ่เพื่อนๆเบิ่งที่หลังกันแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้กำลังมั่นเว้ยโอ้โห ดินม่วนนั่นเพื่อนนะมันปรับใหม่มันบ่ดินม่วนม่วนเนาะเพื่อนๆลองเอามาดินเบิ่งเนาะ
Don't bully me.
เนาะนี่เนาะ มาลาดเอาเนาะสิมาลาดเนาะมึงที่ <laughs> โรเจอร์ ในแรงเนี่ยเพื่อนๆบ่ได้แม่นในคลาสสิกเด้อจะบอกใคร โหดโหด โหดเกินไปสิมาลาดเอามันสิคิดว่าลาดง่ายนั่นน่ะมันลาดยากแล้วจะบอกใครเฮ้อ ถึกแมวตะลุมจุมเชะตะลุมจุมเชะตะลุมเปะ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 โปโปปะปะโปเปะโปโปปะปะ เฮ้ยโอ้โหบ่ตายเพื่อนเอาตายตายเฮ้ยผิดเพื่อน ผิดหน้านั่นเพื่อนแห้งเป็นแห้ง <laughs> โอ้โหไม่อยากคุยเพื่อนแรงเกินเอาไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วโรเจอไม่แล้วหมาป่าไม่แล้ว มาติมึงมาติมึง
Apple pies are the best things ever.
มาติ มึง ถลายมามึงถลายมามึงโรเจอร์ มาแม่มาแม่มึงอยากตายมาโลดมึงขายยักษ์ซ่าโตไอ้เบิ้งเห็นเพื่อนขายลายโลดเนี่ย น่าเสกปลาเบิ้ง นี่เอาตายอีกแล้วตายอีกแล้ว โอ้โหโรเจอร์ติงโตอะไรเนาะมันไหวเนาะเพื่อนเนาะเวลาเขาโยนแมวไปนะ มันติดแมวปึ๊บเลยนะนี่เห็นป่ะ แมวติดปึ๊บแล้วก็จะปล่อยเนาะไฟตรงขามนะ ยากอยู่เลยยากอยู่เลยยากอยู่เลยสู้ เขาไปไกลมันไล่มันโดนทอเดี๋ยวมันพามึงเต้นระบำในปอบมา เนี่ยเอาเอาป้าเอาป้าเอาป้าเอาแล้วโอ้โหตายสอง <laughs> เกินไปแล้วเกินไปแล้วสู มึงต้องแวนมานะเอ้ยยังนาน่าแล้วเกมนะมึงต้องแวนเลยเด้อบอกโรเจอร์มึงต้องแวนแล้ว ต้นเกมยักตัดปั๊บจะขายยังโอ้โหกูถือควมนะตอนนี้มันนาน่าไม่แห้งนะสามารถแบบยุดโรเจอร์อะไรแบบสบายเลยเพื่อน ไม่แล้วเพื่อนไม่แล้วไม่โรโทออกมาไปมายังไงน้องไม่โรโทก็บ่รอดน้องไม่โรโทก็แตก โอ้ ตายไปเลยเพื่อน มาเนาะเอาป้าไม่เนาะเอาป้าว่าอย่างไรเอาป้าติดแมวนั่นนะ ติดแมวนั่นนะออกมาตีว่าไรเนาะจะมาเนี่ยโอ้โหโรเจอร์เพื่อน โอเคเนาะเพื่อนเนาะก็จบไปแล้วเนาะสำหรับฮีโร่นาน่าเนาะ การออกไอเทมนี่บอกได้ว่าบ่ธรรมดานะเพื่อน ไอเทมของเขาออกนี่เป็นไอเทม top 1ของโลกเพิ่นเอาออกเนาะ โอ้โหเป็นแรงแล้วเพื่อน เย้ เดี๋ยวจะโซ่ไอเทมในเอ็มเบลเพื่อนๆเลยเบิ่งเนาะ ให้เพื่อนๆเอาไปใส่ล่องนินเบิ่งเนาะดินพยายามลบนอนเพื่อนหน้าๆเนาะ หยอกกันไว้หยอกมันแล้วก็ถอยถอยแล้วก็หยอกมันอิหยังประมาณนั้นเนาะ โอเคเนาะเพื่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้เพื่อนบ๊ายบาย